เนี่ยเถียง
อ้าว
มุงสางไว้ตัวนี้มุง
หน้าเถียงหน้า
อันนี้อันอันอันเป็นเถียงนาทำไมใหญ่จัง
ครับกระทำรีสอร์ท
ตามรีสอร์ทโอ้ยเถียงนาตามรีสอร์ท
โอ้โหโอ้โห
โอ้มีมีมีเปด้วยนะครับมีเปแล้วก็นอนตกลงมานอนนี่บ่นี่นอน
ครับเออ นอนครับ
นอนด้วย
ตอนเย็นมานอน
ตอนเย็นมานอน
ครับ
เอาแล้วเรามีคนมานอนด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มี
แน่นอน
โอ้ตรงตรงนี้บุกทุเรียนนี่หรอนี่
เขาเลยตายแล้วเนี่ย
ทุเรียน ทุเรียนตายแล้ว
เนี่ยเหลือตัวเดียว
เล็กสมอลเล่
โอ้
บ่เหลือแล้วก็ได้บ่เหลือ
ทดลองทดลอง
ป่าป่ายุคาเนี่ยเป็นป่าธุรกิจเนี่ยทำไมทำไมไม่ของใครนี่
ของผมครับ
อุ้ยของลุงเลยนะกี่ไร่นี่ทั้งหมดนี่
เออ สิบสามไร่ตัวนี้
โอ้สิบสามไร่มันราคาขายได้ที่ประมาณสองแสนสามแสนหมดเลยนี่
เออขายงวดที่แล้วเจ็ดแปดหมื่นนู่น
เจ็ดแปดหมื่นโอ้โห
งวดหน้าจะเขาให้แสนหนึ่ง
โอ้นายเนี่ยเขาเขามาจ้องไว้แล้ว
ครับ
แสนหนึ่งโอ้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องไผ่กันเลยครับนี่มีไผ่ด้วยใช่ไหม
นี่รอสาบักม่วงบักม่วงบักม่วง
นี่มะม่วงก็เยอะเลยนะครับ
อืมมีต้นกันเก่าเด้อทุกคนปลาเราบ้านเราเยอะ
โอ้บ้านไหนแม่แม่ตุ่นบ้านป้าแม่นบ้านเฮา
เยอะเยอะ
ไม้เศรษฐกิจของนครพนม ไม้อนุรักษ์
โอ้ที่เขาขายกันต้นละแสนน่ะอยู่บ้านผมนะแต่ว่ามันไม่อายุหลายเด้
ผมผมขายไปต้นหนึ่งห้าหมื่น
ใหญ่ขนาดไหน
ว่ามันร้อยปีต้นนั้น
โอ้แมนกันแล้วต้นนั่นละเออมันจะอยู่ประมาณนั้นแหละ โอ้นี่จะได้ว่าอายุค่านี่ขายไปหลายหลายอันหลายตามแล้วหลาย
ลายสามรอบแล้วสามรอบแล้ว
ขายสองเทือสองเทือแหละ
ตามแล้ว โอ้มีต้นมะแซวน้ำมีต้นมะแซวด้วยนะครับโอ้มะม่วงเต็มเลยนี่มาดูไผ่ดูไผ่
นี่เบิด เอาไปรู้ไปรู้พี่ทุกพักทุกพักทุก
ไป
โอ้น้องข่าวพูดป่ะเออไปดูกันนะครับ
พัก
วันนี้เราจะพายางอันหลายๆเลยครับคุณลุงชัยนะครับลุงชัย ลุงชัยร้านดาบชัยอันนี้อย่างนี้วัสดุก่อสร้างเชื่อเอามาจากไหน
เนี่ยมันเป็นที่ของร้านเขา
บอกบอกบอกออกหรอก
ลาไส้ก็ตัด
เรามาดูลุงชัยแล้วปลูกไผ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ลุงชัยว่าอันไผ่นี่เอามาจากไหนพันธุ์สายพันธุ์ไหนนี่อันนี้เป็นเป็นไผ่ที่
อันอันกิมซุงตัวนี้กิมซุง
กิมซุงเหรอ
เอาตัวกิมซุง
อันนี้กิมซุงเนาะ
เฮ้ยนอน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 ตาย
ตายตายแล้ว
มันตายแล้วอันนี้มันไม่รอดแล้วเนี่ยนี่มันตายแล้ว
มึงกับพ่อว่าตัวว่าน้อยโซแกมึงกับพ่อน้อยกับโซแก
อันนี้เป็นไผ่อะไรลุง
ไผ่เลี้ยงอันนี้ไผ่เลี้ยงเนาะ
อันนี้ ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับนี่นี่หมายถึงว่านี่คันเป็นลักษณะนี่นะครับเขาเขาบอกว่า
ครับ
แต่ที่นี่แสดงว่าไม่ได้ไม่ไม่ดูไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เท่าไหร่
ครับ
ไม่ได้มีการสางกอ
ครับ
ถ้าสางกอเนี่ยลำเขาจะสวยเลยเด้นี่ เขาจะสวยมากนะครับ
นี่ให้คนมาตัดเอาไปใช้นะ
เออนี่เนี่ยบางทีไม่ซื้อเห็นอย่างงานเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนนี่ไม่ทำไมมึงต้องไป
อ๋อขี้ข้านตัด
เป็นบ้าเพิ่นมาตัดเอาเลย
ซื้ออ่ะ
บอมัน
เออเนี่ยเขาให้มาตาเรานะ
โอ้คนมีตังค์คนมีตังค์ให้หนังก็บ่น่าเกลียด
โอ้มันมีตังค์อย่างก็บอกคือกันนะ
เมียไปนอก
เออบ่คือ
เป็นเป็นไผ่ของลุงชัยนะครับนี่ที่ปลูกไว้ริมสระเลยนะครับนี่ โอ้ย
นี่ครับบอนี่
หน้าหน้าฝนนี่ออกออกหลายวะลุงนี่
หลายหลายหลาย
โอ้ยนอกกินได้หมดเลยล่ะ
เฮ้ยนี่เห็นละโงกครอบไรบ้าน
อันนี้
มันมัน
คน
มีต้น
จะยาวไปนู่นนะครับ
มันมีต้นตะเพียนนี่
ฮะ
ตะเพียนทองก็มี
นี่จะนี่จะแค่เท่ามัน
แต่ท้องหมดเลยนี่
อ่า
โอ้
คุณต้นต้นใหญ่แถวคุณ
โอ้
ล้อหันไปให้ละโงกเกิดนั่น
เป็น เป็นเป็นที่อุดมสมบูรณ์
ปลูกต้น เพราะว่าเฮ้ยถ้าปลูกต้นนี้ปั๊บเนี่ย
อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับนี่เพราะว่าที่ที่ของลุงชัยนี่มีพื้นที่เยอะ
ต่อไปนี่มันเป็นเห็ดละโงกเลย
แล้วก็มีทั้งป่ายูคา มีทั้งไม้ไผ่
เออ
มีอย่างครบหมด
บัดนี้ บัดนี้หน้าเห็ดยูคาออกเยอะนี่
อ๋อ
อ่า
นี่นี่เอาตกลงถามจริงๆอ่ะลุงลุงอ่าเฉพาะพวกโคตรเขาโคตรใบยูคาอะไรปีปีหนึ่งลุงจะมีรายได้เยอะไหม
ก็ได้มายกเท่าไหร่ปีละแสนนั่นแหละ
พ่อได้ พ่อได้ใส่พ่อได้
ปีละแสนนี่คือขาดตัว อันนี้รวมรวมต้องเฮ็ดหน้านะเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าด้วยไหม
เรารวมหมดทุกอย่าง
รวมหมดทุกอย่าง
ครับ
เออประมาณแสนหนึ่งเนาะเออประมาณแสนหนึ่งแต่ว่าก็อยู่ได้แบบสบายสบาย เออไม่มีอันนี้เลยบ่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 เป็นหนี้เป็นสิน
บ่ต้องสร้างนี่ครับครับครับ
เออไม่เป็นหนี้ธกส
เป็นอยู่สามหมื่นบาท
ไม่จะสามหมื่นเนาะเพื่อนโอ้
เขาบ่ให้ใส่เขาบ่ให้ใส่เขาให้ทางไว้เขาบ่ให้ใส่
ครับ ครับเมื่อนี้เรามาอยู่ที่อ่าเดี๋ยวรายงานบ้านเราอยู่เราอยู่ที่บ้าน
เป็นบ้านปาก
ปากปาก
ปากยาม
ยาม
ยามอ่า
พื้นที่นี่ของสกล
อำเภอศรีสงคราม
อ่าพื้นที่ของสกลอืมไล่ไล่เลยไล่ไล่อำเภอเลย
เขาเอาเกินพื้นที่คือหน้าดอกไม้
อำเภออากาศอำนวยตัวนี้พื้นที่ตัวนี้
เออ
อ่า
คือหน้าดอกไม้
บ้านปากยามเอ้ยบ้านดอกไม้
นาดอกไม้
หน้าดอกไม้หน้าดอกไม้
เออบ้านนาดอกไม้นะครับ เราอยู่ที่บ้านนาดอกไม้ แล้วก็ตำบล
สามัคคี
สามัคคีพัฒนา
ตำบลสามัคคีพัฒนา
อำเภออากาศ
เรือ
อำเภอเอออำเภออากาศอำนวย
อำนวย
ครับ
จังหวัด
สกลนคร
สกลนคร
สกลนครเราดีที่ถึงนครพถึงนครพนมเนาะ แต่ว่าต่อเขตกัน
ห้องลูกเมียน้อย
รอบนั้นไป มีแต่บ้านบางยามนี่ขึ้นนครพนมหน่อยเดียว
ตัวนี้เขาเขาเขาเรียกลูกเมียน้อย
อ๋อ นี่เรามาดูสวนข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีดูป่ายูคาแล้วก็มีดูไม้ไผ่วันนี้เรามาดูแบบยาวๆเลย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะลงไปที่
เอ
แม่น้ำสีสงครามกันเนาะอันนี้ต้องขอบคุณลุงชัยเลยที่พาเลาะนะครับ
ครับครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็เพื่อนเออขอบคุณเพื่อนเออ
ครับผมอ่า อ่าโอเคโอเคเออ
โอเค เดี๋ยวเราไปลงปากไอ้ลงลงมูล
ลงแพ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 
ลงแพลงแพกันเลยอ่า
อ่าสมบัติปลาลุงเชียงไทย
ตรงนี้คุณลุงจะมีบ่อบ่อบ่อปลาเลี้ยงปลาด้วย บ่อปลาเลี้ยงปลา
ลุงไทย ลุงไทยเขา
ใช่ใช่ โอ้เดี๋ยวจะมามาหาเขาหาให้ปลาด้วยนะครับ
นี่ปลาปลาสลิด
โอ้ เยอะไหม ไหนได้ปลาไหมลูกไส้ซูมเลยเด้อนี่ โอ้เขามีปลาอย่างแน่นี่
เลี้ยงปลาเลี้ยง
ตรงนี้ลึกไหมตรงนี้ น้ำน้ำ เมตรเมตรเมตรยี่สิบ ไป มาอิ่มแล้ว นี่เดี๋ยวผมไปเลี้ยงเลี้ยงทำไมปลาอยู่ แม่น้ำสงครามเยอะแยะ
ว้าพาผู้สาวมาเรื่อยผู้สาวมาปิ้งปลาอยู่เรื่อย
มาเรื่อย คัดคัด
เออ